สวัสดีครับสำหรับใครที่ทำ Google Form นะครับ เสร็จแล้วให้มีการอัปโหลดไฟล์ใน Google Form แล้วต้องการให้แยกโฟลเดอร์ตามชื่อนะครับ จะมีวิธีการแยกโฟลเดอร์อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับเครดิตโค้ดนี้จาก Coding Duck นะครับจาก YouTube Channel Coding Duck นะครับ ซึ่งได้แชร์โค้ดนี้ไว้นะครับ ผมก็จะขอนำมาถ่ายทอดหรือว่านำมาแชร์ต่อก็แล้วกันนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก Google Drive นะครับ เข้ามาที่ Google Drive มาสร้าง Google Form ของเราก่อนนะครับ ผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่สักหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เป็นโฟลเดอร์นะครับ สำหรับอัปโหลดนะครับ อัปโหลด แยกตาม โฟลเดอร์ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานี้นะครับ ตรงนี้กดสร้างครับ จากนั้นนะครับจะเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็สร้าง Google Form ขึ้นมา คลิกขวา Google Form นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟอร์มขึ้นมานะครับ เป็นฟอร์ม อัปโหลดงานก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นในคำถามแรกนะครับ เราจะให้นะครับพิมพ์ชื่อสกุลนะครับสำหรับคนที่จะอัปโหลด เปลี่ยนจากหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นนะครับ แล้วก็จำเป็น ในคำถามที่ 2 จะทำการกดเพิ่มคำถามเข้ามานะครับ แล้วเปลี่ยนคำถามเป็นอัปโหลดไฟล์นะครับ ให้ผู้ตอบอัปโหลดไฟล์ไปที่ Drive นะครับ ให้คลิกดำเนินต่อไปนะครับ การที่จะอัปโหลดใน Google Form ได้ต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อคำถามขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น อัปโหลด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ บันทึกจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับจำเป็นต้องอัปโหลดนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยถ้านะครับมาดูฟอร์มนะครับ กดไปที่แสดงตัวอย่าง เนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็อัปโหลดงานขึ้นมานะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะไปทำสคริปต์นะครับ เพื่อให้แยกโฟลเดอร์ตามชื่อทำยังไง ให้มาตรงเมนูขวามือ 3 จุดตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ 3 จุด แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ คลิกลงไป มันก็จะไปเปิดแอปสคริปต์ขึ้นมานะครับ เป็นแอปสคริปต์ที่ถูกสร้างจากฟอร์มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ให้มันว่างเปล่า โครงการไม่มีชื่อนะครับ อาจจะตั้งชื่อนิดนึงนะครับ เป็น อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ จากนั้นนะครับมาเอาโค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้ใต้คลิปสอนนะครับ ท่านก็ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl C แล้วก็มาที่โค้ดนะครับ Ctrl V ลงไปนะฮะ ทีนี้นะครับเราจะใส่อะไรไปบ้างในโค้ดนี้นะครับ บรรทัดที่1นะครับ const นะครับสร้างตัวแปรชื่อว่า folder id นะครับตอนนี้มีค่าเป็นช่องว่างยังไม่ได้เอา id มาใส่นะครับ วิธีการเอา id ตรงนี้มาใส่เอามาจากไหนนะครับก็นะครับเอามาจากนะครับตัวนี้ครับโฟลเดอร์นะครับตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ดูโฟลเดอร์ครับ นะครับเข้ามาที่ดูโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่อัปโหลดไฟล์ response นะครับ โดยนะครับถ้าเราคลิกย้อนหลังมาตรงนี้นะครับมาที่ โฟลเดอร์หลักนะครับเราจะเห็นฟอร์มนะครับเราจะเห็นฟอร์มแบบนี้นะครับ พอเห็นฟอร์มแบบนี้นะครับฟอร์มอัปโหลดงานนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในฟอร์มเนี้ย นะครับ แล้วเราก็จะเห็น โฟลเดอร์สำหรับอัปโหลดไฟล์อยู่ตรงนี้ จากนั้นให้มา Copy ด้านบนเนี้ยนะครับ เราจะมา Copy โฟลเดอร์ฟอร์มอัปโหลดงานตรงนี้นะครับไปเอา ID ของโฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็ 1เป็นต้นไปนะครับหลังคำว่าโฟลเดอร์นะครับมันจะมีเลข 1 ไปจนถึงสุดท้ายยาวเลยนะครับยาวเลย คลิกขวาคัดลอกครับ คัดลอกเลย พอคัดลอกเสร็จนะครับกลับมาที่สคริปต์นะครับใส่ไปในช่องว่างนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ บรรทัดที่6เนี่ยไม่ต้องไปแก้นะครับมันเป็นการไปเช็คค่านะครับไปฟิลเตอร์ไปกรองค่าว่านะครับ ไปกรองค่าจากชนิดของไฟล์ก็คือไฟล์อัปโหลดนะครับ การที่เรานะครับสร้างคำถามเป็นแบบอัปโหลดไฟล์เนี่ย นะครับ มันคือใช้ของฟอร์มเป็นชนิดไฟล์ underscore upload นะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องไปแก้ จากนั้นนะครับบรรทัดที่ 10นะครับ subfolder name นะครับ การที่จะเอาชื่อนะครับไปสร้างเป็นชื่อโฟลเดอร์นั้นนะครับมันจะรับค่ามาจาก array 0 ตรงนี้นะครับ array 0 หมายถึงช่อง response นะครับ get item response เนี่ยนะครับก็คือคำตอบช่องแรกนะครับ คำตอบช่องแรกของฟอร์มคือตัวนี้ นะครับก็คือ นะครับถ้าเราใส่ชื่อนะครับเป็นคำถามแรกตัวนี้คือ get response item เป็น0นะครับถ้าเรานะครับเอาชื่อมาใส่ตรงนี้นะครับคำถามที่2มันก็จะเป็นเลข1นะครับเพราะฉะนั้นชื่อแรกเราใส่ตรงนี้ก็คือโค้ดตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข0นะครับ เดี๋ยวจะ ไปเข้าใจผิดว่าพอเราไปใส่ชื่อที่คำถามอื่นแล้วทำไมมันไม่ทำงานนะฮะ ก็ให้เข้าใจโค้ดนิดหนึ่งนะครับ ส่วนจุดอื่นไม่ต้องทำอะไรเพราะเป็นการเขียนโค้ดให้เช็คว่ามีโฟลเดอร์ชื่อนี้อยู่หรือยังนะครับถ้ามีก็ให้เอาไฟล์ใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เดิมถ้าไม่มีก็ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาไฟล์ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราทำการแก้โค้ดตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็บันทึกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้มาสร้าง trigger นะครับ เวลาที่ส่งฟอร์มนะครับเวลาที่ส่งฟอร์มให้มันทำงานอัตโนมัติก็คือให้โค้ดนี้มันทำงานอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมากดเรียกใช้นะครับวิธีการทำ trigger มาตรงซ้ายมือครับที่เป็นรูปนาฬิกานี่คลิก trigger จากนั้นเลื่อนมาขวามือบวกเพิ่ม trigger ตรงนี้ให้คลิกครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วรอให้มัน detect นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น on form submit นะครับ on form submit เหตุจากฟอร์มนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ เลือกประเภทเหตุการณ์หรือว่า event เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเมื่อส่งฟอร์ม แล้วก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นมันจะทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าใช้งานนะครับ ไทยไทย นะครับ แล้วเราก็เลือกอีเมลของเราครับ เสร็จแล้วไปที่ขั้นสูงนะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับ ไปที่อัปโหลดไม่ปลอดภัยตรงนี้นะครับ คลิกเลย เสร็จแล้วเลื่อนแถบนี้ลงมาครับ กดปุ่มอนุญาตครับ พอกดอนุญาตเสร็จรอสักครู่นะครับ เดี๋ยว trigger นี้มันจะปิดไปเองนะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ขึ้นบรรทัดนี้ก็คือสร้าง trigger เรียบร้อยนะครับ พอสร้าง trigger เรียบร้อยเสร็จนะครับกลับมาที่โค้ดนะครับโค้ดก็ยังปกตินะครับ แต่มี trigger เรียบร้อย เราจะมาทดสอบนะครับว่า ถ้ามีการส่งข้อมูลหรือว่าอัปโหลดงานเนี่ยนะครับ มันจะบันทึกเป็นชื่อจริงไหมนะครับ ผมจะลองใส่นะครับข้อมูลนะครับ โดยการมา แสดงตัวอย่าง ส่งฟอร์มดูนะครับ สมชาย นะครับ สมชายเรียนดีนะครับ กดอัปโหลดไฟล์ครับ กด browse ครับ สมมติว่าจะส่งไฟล์นี้ให้คุณครูนะครับ กด Open ครับ ไฟล์ก็จะถูกอัปโหลดเข้ามาแบบนี้ จากนั้นสมชายก็กดส่งเลยครับ พอกดส่งเสร็จนะครับ อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ฟอร์มอัปโหลดงานบันทึกคำตอบไปแล้ว เราก็มาเช็คนะครับที่ โฟลเดอร์นี้นะครับเนี่ยครับมาแล้วนะครับ สมชายเรียนดีนะครับ ในโฟลเดอร์สมชายเรียนดีก็จะมี งานเรียบร้อย กรณีที่สมชายนะครับคนเดิม นะครับอัปโหลดงานอีก นะครับ สมชายเรียนดีนะครับคนเดิมนะครับ มีการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะไปเช็คว่ามีชื่อนี้อยู่ในระบบหรือยังนะครับ ถ้ามีแล้วมันก็จะเอาไปลงที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ ไม่สร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้นะครับ สมชายก็จะมี 2 งาน นะครับเดี๋ยวเรามา refresh ดูนะครับเนี่ย นะครับมาแล้วนะครับ สมชายก็จะมี 2 งาน แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะที่ไม่ใช่สมชายนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ เป็นสมปองคนสวยดูซิ นะครับเป็นคนละคนละทีนี้ สมปองก็ส่งงานคุณครูเหมือนกันครับ สมปองก็ส่งงานคุณครูเหมือนกันนะครับ แล้วสมปองก็กดส่งงานนะครับ พอสมปองกดส่งงานนะครับ มาเช็คนะครับโฟลเดอร์ดูนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์สมปองคนสวยนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ สมชายก็ยังอยู่เหมือนเดิม สมปองก็จะมีโฟลเดอร์ของสมปองก็มีงานของสมปองอยู่ในโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับ การทำระบบนะครับอัปโหลดฟอร์ม แล้วก็แยกนะครับงานไปตามโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Coding Duck นะครับที่เอาโค้ดดีๆมาแชร์ให้เราได้ใช้งานแบบนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ